ภูเขาไฟโพโพคาเทเพทิลภูเขาไฟที่ยังมีพลังมากที่สุดของเม็กซิโกปะทุพ่นเถ้าถ่านก๊าซและควันสูงกว่า สาม กิโลเมตรบนท้องฟ้านับเป็นการปะทุครั้งล่าสุดในรอบสองสัปดาห์ภูเขาไฟลูกนี้มีความสูง ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสาม เมตรอยู่ในเมืองปูเอปลาห่างจากกรุงเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของเม็กซิโกเพียง เจ็ดสิบ กิโลเมตรรัฐบาลเม็กซิโกประกาศเตือนภัยภูเขาไฟระดับสีเหลืองในบริเวณพื้นที่ใกล้กับภูเขาไฟในวันเดียวกับที่ภูเขาไฟปะทุและประกาศเตือนประชาชนระวังอันตรายจากเถ้าภูเขาไฟตกใส่อาคารบ้านเรือน คลื่นความเย็นพัดปกคลุมพื้นที่จนเกิดเป็นแผ่นน้ำแข็งลอยเต็มแม่น้ำเหลืองแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับสองของจีนแต่การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในช่วงต้นฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลิปีนี้ทำให้ปลายของแม่น้ำเหลืองในมณฑลซานตงละลายหมดแล้วซึ่งเร็วกว่าค่าเฉลี่ยถึง สามสิบแปด วัน หน่วยงานน้ำในท้องถิ่นต้องเพิ่มความพยายามและเข้มงวดตรวจสอบควบคุมน้ำล้นตลิ่งที่เกิดจากน้ำแข็งละลายซึ่งอาจสร้างความเสียหายกับพื้นที่ริมตลิ่งได้ หิมะตกหนักจากฝนเยือกแข็งและลมแรงที่เกิดจากคลื่นความเย็นปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกของจีนตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อการคมนาคมรถไฟหลายขบวนล่าช้าและต้องระงับการสัญจรทางน้ำบางเส้นทางเจ้าหน้าที่การรถไฟจำนวนมากลงพื้นที่กำจัดหิมะออกจากเส้นทางรถไฟหลักสวิตสลับรางและชานชาลาโดยใช้สารฉีดป้องกันการแข็งตัวและสารละลายหิมะรวมทั้งวางแผนกันลื่นบนทางเดินรถไฟหลายสาย ส่วนรถไฟความเร็วสูงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้จีหนานเจิ้นโจวและรถไฟระหว่างเมืองชิงเต่าหลงเฉิงต้องล่าช้าทั้งหมดบางขบวนล่าช้ายาวนานที่สุดมากกว่าสองชั่วโมงหน่วยงานทางทะเลในมณฑลเหอเป่ยช่วยเหลือเรือหลายร้อยลำให้ทอดสมอหลังมีประกาศแจ้งเตือนสภาพอากาศรุนแรงซึ่งเป็นการแจ้งเตือนโดยตรงไปยังเรือแต่ละลำและแต่ละท่าเรือ มณฑลเจ้อเจียงระงับเส้นทางเดินเรือ สามสิบเก้า เส้นทางเนื่องจากมีหมอกในทะเลและลมกรรโชกแรงสูงถึงระดับ แปด สภาพของกรุงปักกิ่งหลายพื้นที่จมอยู่ใต้กองหิมะหลังหิมะตกหนักและตกนานกว่าที่คาดการไว้ทางการกรุงปักกิ่งต้องส่งเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องการขนส่งสาธารณะและกำจัดหิมะออกจากเส้นทางสัญจรปิดทางหลวงแปดสายขณะที่ทั่วประเทศมีการปิดถนนและทางหลวงเกือบสองร้อยสายเนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย ทั่วทุกภาคของจีนในขณะนี้การจราจรแทบจะกลายเป็นอัมพาต สภาพอากาศหนาวจัด ตรงกับช่วงที่ชาวจีนจำนวนมากกำลังเดินทางกลับไปทำงาน หลังจากหยุดยาวช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเป็นช่วงการเดินทางประจำปีครั้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เมืองซีอานมณฑลซ่านซีทางภาคกลาง เกิดอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันซ้อนกันจนเต็มถนน สาเหตุมาจากถนนลื่นจากหิมะ หลังคาโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองซูเฉียน มณฑลเจียงซูทางภาคเหนือ พังถล่มจนเป็นช่องโหว่ เศษซากของหลังคาตกเกลื่อนอยู่ด้านในอาคาร สาเหตุเกิดจากน้ำหนักของหิมะที่ตกทับถมอยู่บนหลังคา ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาของจีน ประกาศเตือนภัยสภาพอากาศหนาวจัด และพายุหิมะในระดับสีส้ม และพยากรณ์ว่าอุณหภูมิในหลายภูมิภาค ทั้งตอนใต้และหลายพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ จะยังคงหนาวเย็นและติดลบแบบนี้ต่อไป จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สะพานแห่งหนึ่งพังถล่มหลังเกิดฝนตกหนักนานกว่า สิบ ชั่วโมง ที่จังหวัดแอลโอโร ติดชายฝั่งทะเลในเอกวาดอร์ นอกจากสะพานจะพังถล่มแล้ว ระบบการสื่อสารภายในชุมชน สาม แห่งไม่สามารถใช้งานได้อีกด้วย ส่วนที่เมืองปลายัส จังหวัดกัวยัส ประชาชนต้องอพยพออกจากบ้านเรือน ด้วยการเกาะเชือกของหน่วยกู้ภัย ท่ามกลางกระแสน้ำท่วมที่ไหลเชี่ยว หลังเกิดฝนตกอย่างหนัก น้ำท่วมฉับพลัน สื่อท้องถิ่นรายงานว่าฝนที่ตกต่อเนื่อง ส่งผลกระทบกับประชาชนกว่า สองพัน คน นับตั้งแต่เอกวาดอร์เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนเมื่อเดือนที่แล้ว มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คน จากสภาพอากาศที่แปรปรวน ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของปรากฏการณ์เอลนีโญ ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ